เคยรู้สึกไหมครับว่า บางช่วงของชีวิต เหมือนเรากำลังติดอยู่ท่ามกลางพายุที่ไม่มีวันจบสิ้น ทั้งเหนื่อย ท้อ และมองไม่เห็นทางออก แต่วันนี้ผมอยากจะมาเตือนสติทุกคนด้วยประโยคสั้นๆว่า พายุผ่านไป ฟ้าสดใสเสมอครับ ในทางธรรมชาติไม่มีพายุลูกไหนที่พัดกระหน่ำอยู่ตลอดกาลชีวิตเราก็เช่นกันครับ อุปสรรคและความเจ็บปวด เปรียบเหมือนฝนที่ตกลงมาเพื่อให้เราได้เติบโต มันมาเพื่อให้เรารู้ว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหน และมาเพื่อชะล้างฝุ่นผงที่บดบังวิสัยทัศน์ของเราออกไป หน้าที่ของเราในช่วงที่พายุยังไม่สงบ ไม่ใช่การฝืนวิ่งไปหยุดพายุ แต่คือการกางร่มให้ใจตัวเองครับ อดทน เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และเชื่อมั่นว่าแสงอาทิตย์กำลังรอทำงานของมันอยู่หลังหมู่เมฆนั้น เมื่อพายุจบลง คุณจะพบว่าตัวเองเป็นคนใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ขอให้เชื่อเถอะครับว่า ท้องฟ้าหลังพายุมักจะงดงามและสดใสที่สุดเสมอ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ แสงสว่างวันใหม่กำลังรอคุณอยู่ ขอบคุณครับ ที่นี่เดี๋ยวนี้ เพราะพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เริ่มต้นจากตัวคุณเองเสมอ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับว่า